พระมเหสีซู่กล่าวว่า เมื่อหม่อมฉันเปิดโปงเรื่องที่พระมเหสีหลิวแอบมีชู้ ในท้ายที่สุดฝ่าบาทก็จะเกลียดหม่อมฉันหรอเพคะ ถูกต้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเป็นหนามทิ่มแทงพระทัยของฝ่าบาท นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อใดที่ฝ่าบาทได้เห็นเธอ ฝ่าบาทก็จะนึกถึงเรื่องที่น่าอับอายที่เกิดขึ้นในวันนี้ไงล่ะ เธอก็จะเหมือนฉันไงล่ะ ที่ฝ่าบาทไม่ชอบอีกต่อไป ยายหลิวลู่หยานอาจจะพ่ายแพ้แต่เธอก็จะไม่มีวันที่จะชนะ ต้องขออภัยนะเพคะ แต่หม่อมฉันนั้นไม่ได้สนใจเกมเหล่านั้นหรอก หม่อมฉันไม่ได้ปรารถนาที่จะเข้ากลุ่มพระสนมที่ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาทของคุณหรอก หม่อมฉันขอทูลลาละ นี่ลูกพี่ พระมเหสีจู้ก็พูดถูกนะ ยังไงไอ้ฝ่าบาทสารเลวนั่นก็คงไม่ยกโทษให้เราหรอก นี่พวกเราจะทำยังไงกันต่อล่ะ นี่ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ยายสารเลวนั่นได้รับกรรมตามสนองแล้ว ดังนั้นจะมีประโยชน์อะไรล่ะที่เราจะเก็บไอ้ผู้ชายสารเลวนั้นไว้อีกล่ะ เก็บไว้ให้มันมีทายาทอีกงั้นเหรอ ซอยไร้ที่สิ้นสุด ฝ่าบาทจะต้องมา พระองค์ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ฝ่าบาทจะต้องกลับมาแน่นอน ฝ่าบาท ขอโทษด้วยนะที่ต้องทำให้ผิดหวัง ที่เป็นฉันเอง ยายสู้ลู่เซี่ย ไม่ต้องเสียงดังมากก็ได้ ฉันมาที่นี่เพื่อถามอะไรหน่อย ที่นี่คือสิ่งที่เหมือนเสมือนความไว้วางใจที่เธอเคยมอบให้กับพระจักรพรรดิก่อนหน้านี้ใช่ไหม ฝ่าบาทบอกให้ฉันเอามันมาคืนแล้วฝากให้ฉันบอกว่า เงื่อนแห่งความรักได้ถูกคลายปมแล้ว และจากนี้อย่าเจอกันอีกเลย ไม่จริง ฉันไม่เชื่อเธอ เธอต้องหลอกฉันแน่ๆ ฉันอยากเจอฝ่าบาท ฝ่าบาทไม่ทำแบบนี้กับฉันหรอก ฉันขอร้องล่ะ ให้ฉันพบกับฝ่าบาทหน่อย หลิวลู่หยาง เธอจะไม่ถามถึงองค์ชายเก้าบ้างหน่อยหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อะ เมื่อตอนเช้าฝ่าบาทไปพบ แบบส่วนตัวองค์กับองค์ชายเก้าแล้วหลังจากนั้นก็ให้องค์ชายเก้าดื่มยาพิษ หยานเอ๋อ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ